สวัสดีค่ะ MaeAomDK แม่อ้อมสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้นะคะแม่อ้อมก็จะมาเล่านะคะ ว่าทำยังไงให้เรานะคะเรียนภาษา Dansk Modul 3 จบอย่างรวดเร็ว และก็ ก้าวกระโดดไปเรียน Social og Sundhedsassistent โดยที่ไม่ต้องผ่าน 9. Klasse แล้วก็ไม่ต้องเรียน Social og Sundhedshjælper ค่ะ วันนี้นะคะแม่อ้อมก็ มีเว็บไซต์นะคะ2เว็บไซต์นะคะมาบอกนะคะว่าการสมัครเข้าเรียนเนี่ยใช้เว็บไซต์อะไร แล้วก็การติดตามว่ามีโครงการอะไรใหม่ๆโครงการที่แบบว่าให้เราได้รับ Voksen Elevløn หรือว่าโครงการสำหรับต่างชาติอย่างเรานะคะ ให้ติดตามชมนะคะในตรงกลางๆคลิปค่ะ ขอเล่าตัวเองก่อนนะคะว่าตัวเองเรียนจบนะคะ Dansk Modul 3 นะคะใน 1 ปีครึ่งนะคะ โดยการกดดันของสามีนั่นเองนะคะ ตัวเองก็ไม่ได้อยากจะเรียนนะคะ ตรง Dansk Modul 3 อยากเรียน Modul 2 ไปง่ายๆชิวๆแต่สามีบอกว่าเรียนตรงนี้ไปเลยนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องเรียนนะคะ ตอนนั้นเชื่อสามีนะ เสร็จแล้วนะคะก็ต่อด้วยการพักลาคลอดปีกว่าๆนะคะ เพราะว่าต้องทำงานแล้วก็ต้องมีเงินในการเลี้ยงดูบุตรนะคะ ก็เลยพักไปเรียนพักไปทำงานก่อนแล้วก็คลอดก่อน แล้วก็เลี้ยงน้องมาได้ประมาณน้องได้ 8 เดือนก็เข้าไปเรียน Grundforløb 2 นะคะ โดยการสมัครผ่านเว็บไซต์ที่ชื่อว่า optagelse.dk นะคะ พี่อ้อมใช้เอกสารที่ตัวเองเทียบวุฒิไปแล้วนะวุฒิจากประเทศไทยนะคะ เทียบแล้วนะ ได้เท่ากับปริญญาโทของเดนมาร์ก ก็ใส่เข้าไปใน เว็บไซต์นั้นนะคะ แล้วก็ กรอกข้อมูลลงไปนะคะ เขาต้องการอะไรเขาก็จะบอกเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ได้เข้าไปเรียน Grundforløb 2 แต่ก่อนที่จะเข้าไปเรียนเนี่ยเขาจะให้เรานะคะ สอบคณิตศาสตร์ก่อน ซึ่งเป็นคณิตศาสตร์ที่ค่อนข้างง่ายนะคะสำหรับเรานะคะ เพราะว่าพวกเรานะคะ คนที่จบปริญญาตรีมาจากเมืองไทยหรือจบม.6 มาเนี่ย เรียนบวกลบคูณหารอย่างเงี้ยมาอยู่แล้วนะคะแม่อ้อมยกตัวอย่างให้นะคะ สมมติว่า ตะกร้านี้เป็นตะกร้าผลไม้นะคะที่เป็นผลไม้ปลอดสารพิษ มะนาว3 บาท แตงโม1 บาทนะคะ ตัวนี้เป็น ที่ไม่ปลอดสารพิษนะคะมะนาว2 บาท แตงโม 50 สตางค์ มีราคาต่างกันเท่าไหร่โดยรวมนะคะ2ตะกร้านี้ก็จะบวกแล้วก็บวกนะคะ แล้วก็เอามาลบกันใช่ไหมก็ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เข้าเรียนนะคะ เข้าเรียนอยู่ประมาณ 6 เดือนนะคะ ก็อาจารย์ก็จะให้เริ่มมาสมัครนะคะ ก็ เข้าไปดูใน elevplads.dk นะคะ ตัวนี้นะเขาจะ บอกเลยนะคะว่าตอนนี้นะมีโครงการอะไร ใหม่ๆนะคะเข้ามา เช่นนะโครงการที่เราสามารถที่สมัครตรงกับ kommune ก่อน ทำงานไปก่อน แล้วก็สลับกับเรียนภาษาไปก่อน หรือว่าเรียนพื้นฐานอะไรสักบางอย่างที่เกี่ยวกับ sosu ไปก่อน ก่อนที่จะเรียน grundforløb อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วคุณก็จะได้เงินเดือนเท่ากับเงินเดือนผู้ใหญ่ประมาณนี้นะคะ มันก็ มีหลายโครงการออกมามากๆเลยตอนนี้นะคะ แต่ตอนสมัยที่แม่อ้อมเรียนนะไม่มีนะคะ แล้วก็ plads ของ assistant นี่หายากมากๆเลย ก็ส่ง ansøgning นะคะ แล้วก็ CV เข้าไปนะคะ สมัครไปเป็น hjælper ก่อนนะ แล้ว บังเอิญ ที่ kommune เขาก็โทรมาบอกว่า โอเค เรา tilbyde plads ก็คือเราเสนอพื้นที่การเรียนให้เธอ เสนอเป็น Social og Sundhed Assistent นะ เธอโอเคไหม เพราะว่าคิดว่าเธอน่าจะเรียนได้ ตอนนั้นแม่อ้อมก็ดีใจมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาท้องตอนเรียนนะ ก็สมัครเข้าไป เรียน Social og Sundhed Assistent นะคะ ก็เรียนมาจนกระทั่งทุกวันนี้เลยนะ เพราะแต่ยังไม่จบนะ อีกปีหนึ่ง ความยากนะคะ ไม่ได้อยู่ตรงที่วิชาการเลยนะคะ แต่ความยากคือ Social og Sundhed Assistent เนี่ย ไม่ได้ฝึกงานที่เดียวเหมือน Social og Sundhedshjælper หรือ Social og Sundhedshjælper บาง kommune นี่เขาจะให้ฝึกสองที่ใช่ไหม hjemmepleje กับ plejecenter แต่ Assistent เนี่ยเขาจะให้ไปฝึก 5 ที่นะคะ Kommune แล้วก็ไปฝึกที่ psykiatri แล้วก็กลับมาฝึกที่ โรงพยาบาล แล้วก็กลับมาฝึกที่ kommune อีกนี่ค่ะ คือการที่เราไปเจอสถานที่ใหม่ๆ อยู่เรื่อยๆ แล้วเราเป็น udlænding เราเป็นคนต่างชาติ เราต้องไปทำ อะไรล่ะทำความรู้จักใหม่ Vejleder คนนี้จะดีกับเราไหม อะไรอย่างนี้นะคะ มันประมาณนี้แต่โชคดีมาก vejleder ทั้ง 3 ท่านนะคะ เป็นคนที่แบบว่าดีมากๆเลย แล้วแม่อ้อมก็คิดว่าการฝึกงานอีก2แห่งต่อไปนี้นะคะ จะ โชคดีเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเจอคนที่ดี ถ้าเราเจอ vejleder นี่คือทุกอย่าง คือผ่านไปแล้วนะคะ 90% นะ อีก 10% นี่คือไปให้ตรงเวลานะคะ ไป การบ้านก็ทำไปส่งไปคุยกับเขานะคะ ด้วยความแบบ เขาเน้นที่เนี่ยเขาไม่ได้เน้นวิชาการอะไรมากนะเขาเน้น การที่เราสามารถ พูดคุยแล้วก็ นำเสนอไอเดียของเราจากการเรียนของเราเนี่ย ได้มากน้อยแค่ไหน โอเคมาเข้าวิธีการเรียนนะคะ วิธีการเรียนภาษาให้จบเร็วนะคะ วิธีการเรียนภาษาให้จบเร็วเนี่ยก็คือ ทุกลมหายใจนะเราจะต้องเป็น ภาษาเดนมาร์กอยู่บ้านคุยกับสามีภาษาเดนิช คุยกับพ่อปู่แม่ย่าออกไปทำงานภาษาเดนิช แปลเดนิชเป็นเดนิช MaeAom จะมีโหลดแอปตัวหนึ่งนะคะเป็นแอป แปลภาษาของบ้านเขานะมันเป็นแอปของทางการนะคะเชื่อถือได้ 100% ก็คือตัว